พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดมันปูดอกใหญ่อุบาทอุปโล ป้าอยู่ได้เทิงเห็ดมันปูเทิงเห็ดไข่เห็ดนาแลเห็ดทานเห็ดกอเห็ดผสมค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนมื้อนี้ป้าอยู่พามาเลาะป่าหาเก็บเห็ดค่ะ ดอกเธอเลย ค่ะเจอแล้วค่ะ เห็ดนาแลค่ะ มีแต่ดอกบานๆมึงนะคะคุณถากถากกินแต่สองดอกนี่ป้าอยู่จะเอาเนาะค่ะสี่หนึ่งสองสามสี่ดอก ข้างๆอีกค่ะเพื่อนหาหกดอกแต่ว่าเขาบานแล้วเนาะค่ะ บานแล้วทากก็แทะกินนะแต่ว่าสองดอกนี่ป้าอยู่จะเอาเนาะค่ะ เพราะว่า เบิ่งแล้วขาเขา ยังแข็งๆนะ ค่ะ ยังดอกดีๆดอก จะเรียกหาเอาขาแข็งๆเนาะค่ะ ค่ะนี่ดอกนี้ก็งามเลย ค่ะ สิพยายามเก็บเอาแต่ดอกงามๆค่ะ เก็บเอาแต่ดอก ที่นุ่มๆเนาะค่ะนี่มื้อนี้ค่ะป้ายุทธ ได้ขาตั้งกล้องมาค่ะเพื่อน ก็เลยสิไข่แหน่ก็ได้เสร็จสิได้ทำความสะอาดเฮ็ดไปพร้อมเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อ วานนี่ขาตั้งกล้องมีปัญหาก็เลยบ่ได้ ไอ้ ตัดขาแล้วบ่ได้ทำความสะอาดไปนำค่ะไปลุ้นกัน เฮ็ดนาแลเยอะเลยป้านี่ค่ะ อันนี้เก็บเป็นเห็ดไข่ค่ะเบิ่ง โอ้น่าเสียดายค่ะเห็นบ่ค่ะปลูกว่าไปอยู่เก็บไปมีแต่ดอกขนาดนี้แหละค่ะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้บ่เอาเนาะค่ะป้าอยู่จะหาเอาดอก ตุ่มๆงามๆค่ะนี่เห็ดไข่ค่ะป้าอยู่เขาไปเบิ่ง ศึกษาใน YouTube เนาะค่ะที่เขาเจ้าเก่งเรื่องเห็ดเนาะค่ะ นี่เห็ดนา เขียวๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ แล้วเขาเจ้าให้เบิ่งขอบๆมันสินั่นนะ นี่เห็ดไข่ค่ะ โอ้น่าเสียดายเขาบานไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะเห็ดแดง เห็ดแดงคือเห็ดละหมากนี่แหละค่ะ <laughs> วานฝนตกนี่เห็ดเกียกขี้ดินขี้ดอน <laughs> ป้ายุเก็บเห็ด ป้ายุอยากหัวเจ้าของค่ะเพื่อน เห็ด ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ดินนี่กระเด็นใส่ดอกเห็ดเนาะค่ะ จนว่าดำว่าเกลี้ยงคอก เกียกดินนะ แล้วป้ายุไปเขี่ยไปขวดดินอีกนะคะเพื่อน แล้วมาจับดอกเห็ดไหม แฮงเปื้อนไปอีก มีแต่ดิน <laughs> ป้ายุไปบ้านหมู่บ้าน โอ้ยเนาะ เก็บเห็ดก็เก็บบ่เป็น คือบ้านคือเมืองเพิ่น บัดไปเบิ่งผู้อื่นเขาเจ้าเก็บนะ เห็ดเขาเจ้าคอนล่อนแคนแลนอยู่ยัง <laughs> เจออีกแล้วพี่น้อง มึง เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ ตัดขาไปพร้อมเลยค่ะ สวย โอ้ ขายาวแต่ว่าทากกินค่ะ ทากแทะขาไปแล้ว เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่าน สามดอกเลย เกิดกอเลยค่ะ โอ้ ถ่านเนาะค่ะ โอ้ ป่านี่ยุงเยอะเลยค่ะ ยุงเยอะ ยุงเยอะ ป่านี่ ดอกนี้เอาไว้ค่ะ เขาใหญ่แล้ว เขาบานคักแล้วเนาะ ป้ายุจะบ่เอาเนาะค่ะ ส่ำนี้เอาอยู่ค่ะ เมื่อนี่ดอก ว้าว สองดอก เอ้า นี่ดอกหนึ่ง สามดอก สามดอก ค่ะ งามดอกส่ำนี้ พอแกงแซ่บๆ เลยค่ะนี่ พอแกงแซ่บๆ เลย เห็ดถ่านค่ะ นี่แหละป้ายุจะหาเก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆ จังซี้ค่ะ ดอกอ่อนๆ ไปแกง โอ้ นี่ดอกอ่อนๆ เนี่ยค่ะ โอ้โห ป้ายุทั้งเหยียบค่ะเพื่อน เพราะว่าเขาซ่อนใบไม้อยู่ค่ะ เออ เขาเพิ่งขึ้นนะคะเพื่อน เห็นไหม นี่ ดอกเขายังน้อยๆ เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่านนี่ <laughs> ใบไม้คลุม ป้ายุเหยียบหลายดอกเลยเมื่อกี้เนาะค่ะ นี่เห็ดถ่านถ้าเกิด ถ้าเจอนี่เขาจะขึ้นเป็นหมู่เลยค่ะเพื่อน เป็นหมู่รอบๆ นะ เห็ดถ่านนะคะ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ ป่าหม่องมาเก็บนี่จะเป็นป่าเห็ดถ่าน เห็ดไค เห็ดหน้าแหล่เนาะค่ะ เห็ดละหมากไปจั่งซั้นนะ ป่าหม่องป้ายุมาเก็บค่ะ เห็ดหน้าแลเห็นบ่ค่ะ เขาเพิ่งจะขึ้นเนาะค่ะนี่ โอ้ ว้าย ทาก ทาก ค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ เห็นบ่คะนี่ นี่ใบไม้พุ่มเห็นบ่ เฮาต้องเบิ่งคักๆดีๆเด้ค่ะนี่ เขาอยากขึ้นมาเนาะค่ะ เห็นบ่ อยากออกเห็ดก็ได้ เทิงทากแท้ แย่งทากนะ แย่งทาก แย่งทาก ค่ะ ถ่านค่ะ เห็ดถ่าน ไปเยอะ เจอสองสามดอก สี่ดอกเลยค่ะ ดอกนี้ยังน้อยอยู่ จ้ะ บ่เอาไว้ โอ้ บ่เอา เอาไว้เนาะค่ะ ดอกเขายังเด็กอยู่ มาค่ะนี่ ดอกนี้ยังน้อยอยู่นี่ นี่ดอกนี่ค่ะ ป้ายุจะเอาดอกนี้เนาะค่ะ ใหญ่ โอ้ โอ้ย บ่ได้ซ้ำค่ะเพื่อน ดอกยังหนุ่มอยู่แต่ว่าทากแทะเบิ่งนี่ ทากแทะไปจนสิ <laughs> หมดดอกเลย ข้างล่างเนาะค่ะ ต่อ หาต่อนี่ ดอกนี้พอเอาได้บ่น้อ ดอกนี้ มันเขาอยากแมงแล้วค่ะ มันขาแมง แต่ว่าป้ายุ ป้าเบิ่งตรงกลางบ่ทันได้ ดอกเขานี่ ยังดีๆอยู่เนาะค่ะ ยังเอาได้ ดอกนี้ ขาดีอยู่ค่ะ ขาเขาดีๆอยู่ค่ะ ดอกนี้เทิงข้างล่างก็งามค่ะ ข้างล่างก็บ่ถากบ่แทะเนาะค่ะ นี่ขาก็บ่แมง อันนี้ได้แต่ดอก <laughs> นี่ดอกเมื่อกี้ ป้ายุเก็บเมื่อกี้เนาะค่ะนี่ เห็นปะ ยังดอกนุ่มๆ ดอกนุ่มๆ อยู่ มาเด้อ เอฟซี มาเก็บเห็ดนำกัน แป๊บเดียวได้หลายแล้วไหมคะ ได้พอแกงแล้วเด้ซ้ำนี่ <laughs> ค่ะ ได้พอแกงแล้วค่ะ เนี่ย เบิ่ง เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่าน แม่นหมด <laughs> เขาจะออกเป็นหมู่เนาะ เป็นหมู่ เป็นหมู่ ค่ะ โอ้ ตั้ง เอากระต่าตั้งเห็ดถ่านเหรอ เห็ดเหรอคะนี่ ป้ายุบ่เห็น ทางเที่ยนี่เหยียบฮอดหัวเห็ดค่ะเพื่อน เพราะว่าบ่เห็นนะ หาลางเทื่อเห็ดก็ เดี๋ยว ich komm อัน เทิงเหยียบหัวเห็ด เทิงเอากระต่าตั้งด้วยค่ะ หาลางเทื่อเห็นเห็ดจั่งซี้มันตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ ตื่นเต้นดีใจนะ <laughs> ฟ้าวนะ เก็บเห็ดอยู่สิตาก็เหลียวไปหาดอกใหม่เด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ป้ายุ <laughs> เพื่อนๆ หลายคนเก็บเห็ดก็สิคือกันเด้เนาะ เห็นเห็ดนะ ตื่นเต้นนะคะเพื่อน แล้วเหลียวไปหา โอ้ ดอกใหม่ไปเรื่อยๆ นะ ค่ะ ลุงจอดว่าเห็นเห็ดไข่พะนะค่ะ ส่ำนี้ก็พอแกงเนาะค่ะ ส่ำนี้ เห็ดไข่ค่ะเพื่อน เห็ดไข่เนี่ย ดอกเขียวๆ เห็ดไข่ค่ะ ขาแข็งๆ เดี๋ยวป้ายุตัดเลย โอ้ ดอก เบิ่ง โอ้ ถาก <laughs> ตรงนี้ค่ะ ดอกงามงามค่ะเพื่อน ค่ะ ดอกงามงาม ดอกกำลังอ่อนๆ ยังส่ำนี่แหละ ย่างไปตำป่นเนาะค่ะเนาะ ย่างตำป่นนะ ป้ายุเดินมาเจอเห็ดไข่ค่ะ สองดอก แต่ว่าดอกหนึ่งก็เป็นราแล้วเนาะค่ะ เนี่ย ดอกนี้ยังได้อยู่ค่ะ นี่ นี่ ดอกนี้ยังสวยยังได้อยู่นี่ โอ้ ขาแข็งแข็ง ขาเขาก็ยังดีดี เบิ่งค่ะ ว้าย ทาก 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 ทากไหม เดี๋ยวตัดหม่องนี้ออกกันค่ะ ขางามงาม เอฟซีว่าไปย่างตำป่น แซ่บแซ่บปะนะ เห็ดไข่หรือเห็ดหน้าแหล่นะ <laughs> หน้าเขียวๆ เนี่ยมันจะเป็นเห็ดไข่เด้เนาะ ค่ะ งาม ไปเดินต่อบัดนี้ เดินต่อค่ะ ค่ะ ป้ายุมาเจอเห็ดมันปูเยอะเลยค่ะเพื่อน เยอะมากๆ เลย เพิ่งเคยเห็น ป้ายุเพิ่งเคยเห็นมันปูใหญ่ขนาดนี้ค่ะ เพิ่งเคยเห็นตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะนี่เด้อ <laughs> ดอกใหญ่มากๆ เลย แม่ค่ะ พี่น้องเอ้ย ค่ะ เจอเห็ดมันปู โอ้ เก็บ โอ้ ดอกน้อยก็เยอะเลยค่ะ ดอกเล็กๆ ก็เยอะเลย ดอกเล็กๆ เยอะเลย เบิ่ง เห็นบ่ค่ะเพื่อน มันยังดอกเล็กๆ อยู่ เดี๋ยวจะเอาไว้ก่อนเนาะค่ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ ก่อน ดอกเล็กๆ เดี๋ยวมื้อใหม่เฮามาเก็บกันค่ะ เล็กๆ อยู่ค่ะเพื่อน เห็นบ่ เอาบ่นอนี่ โอ้ เขายังดอกน้อยอยู่ <laughs> ดอกเล็กๆ สงสัยสิแม่นกวางหมูป่าเนาะมาดุดนี่เนาะค่ะ เพราะว่าป้ายุเห็นกวางสองตัวเมื่อกี้เนาะ สองตัวเนาะค่ะ โอ้ แตกไปนั่นแล้วเนี่ย เอ๊ะ อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ก่อน เอามาเก็บ โอ้ย เห็นกันนะ จะพากันเข้าบ้านแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> ลุงก็สิไปทำงานเนาะค่ะ เบิ่งป้ายุได้เทิงเห็ดมันปู เทิงเห็ดไข่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดถ่าน เห็ดก่อ เห็ดผสมค่ะ มื้อนี้เบิ่งเด้ เก็บเอาแต่ดอกงามๆ มื้อนี้ค่ะเพื่อน นี่แต่ส่ำนี้ก็พอแกงแล้วค่ะเพื่อน ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ป้ายุขอบคุณพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
<laughs> ลุงจอนเพิ่นก็มาหาของเพิ่น ป้ายุก็มาหาของป้ายุค่ะ เพื่อนต่างคนต่างหา หาไอ้ของไผของมันเนาะค่ะ แต่ลุงเพิ่นก็บ่ได้อิหยังหรอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ขยันหาค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อน บ๊ายบาย